คลอดลูกแฝดริมถนน สาวท้องแก่อั้นไม่ไหว คลอดลูกแฝดริมถนน ก่อนถึงโรงพยาบาล ชาวบ้านช่วยวุ่น ระทึกสาวท้องแก่อั้นไม่ไหว คลอดลูกแฝดริมถนน ในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง พลเมืองดีจอดรถช่วยทำคลอด ขณะสามีพาไปส่งโรงพยาบาล วันที่ 24 กันยายน 2564 ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจาก นายมานะอาจรักษา เจ้าของโครงการบ้านจัดสรรในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ถึงเหตุการณ์สาวกัมพูชาคลอดลูกแฝดริมถนนสาย 3245 ปลวกแดงหนองใหญ่ ตำบลตาสิทธิ์ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองว่า เมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมา ขณะขับรถยนต์ผ่านไปบนถนนสายดังกล่าว พบกับกลุ่มคนกำลังยืนมุงกันอยู่ ริมถนนคล้ายกับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ จึงจอดรถลงไปตรวจสอบ นายมานะกล่าวต่อว่า พบสาวท้อง ซึ่งทราบต่อมาว่าเป็นคนสัญชาติกัมพูชา กำลังนอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด เพราะกำลังจะคลอดบุตร โดยมีผู้หญิง3คนกำลังช่วยกันทำคลอด ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ทารกเพศหญิงก็ได้คลอดออกมา ท่ามกลางความดีใจของผู้ช่วยทำคลอดและสามี นายมานะกล่าวอีกว่า ขณะที่คิดว่าคลอดเสร็จ เตรียมจะนำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดง ปรากฏว่า ทารกอีกคนก็ได้คลอดออกมาอีก ซึ่งเป็นผู้หญิงก็เท่ากับว่าเป็นทารกฝาแฝดเพศหญิง2คน ปลอดภัยแข็งแรงทั้งคู่ ก็จะนำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดง ซึ่งล่าสุดปลอดภัยทั้งแม่และลูก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด